ที่ผมนอนเมื่อคืนอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็สามารถลงเล่นน้ำตรงนั้นได้นะครับ ลงถ่ายรูปที่กางเต็นท์ที่แบบสูงจากระดับแม่น้ำขึ้นไปอีก หนาวไหมหนาวไหมเนี่ย ดูคนตื่นสาย ตื่นได้แล้ว จะเก้าโมงแล้วนะชี่ ถ้าเราปักหมุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซนเฟส แล้วก็ให้เลี้ยวขวา จากนี้ไปก็จะประมาณ สามสิบสอง นาทีครับ ก็จะถึงอุทยาน
ยังไงก็ต้องแวะเซเว่นอะ ไม่มีอันเล็กๆเลย
ได้ได้โอเคเดี๋ยวเขาสั่งกาแฟแป๊บนึง
ถ้าใครกำลังมองหาที่พัก ที่ปลอดภัยสำหรับกางเต็นท์ ที่นอนในรถ ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ หนาวนี้ต้องไปให้ได้ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งผมได้เดินทางออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยครับ เดินทางแค่ สามสิบ กว่านาที เราก็จะถึงที่อุทยานเลย
แต่หมดจริงๆน้ำมันพืชขวดเล็กอะอันเนี้ยน้ำมันปาล์มยอม
อ้าว
เออ หมดไม่มี
ตกลงได้น้ำมันอะไร
น้ำมันปาล์มน้ำมันพืชไม่มีขวดเล็กอะหมดเชลจริงๆ
เราน่าจะถึงประมาณ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ บ่ายสองพอดี อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้เลี้ยวซ้าย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ใช่แล้ว
อ้าวรถเข้าไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายนั่นแหละ แล้วก็ติดต่อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้องเสียเงินก่อน
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ถึงแล้วแหละ
แล้วเอารถเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
อ่ะโอเค เราต้องแจ้งเขาก่อน เป็นไงบ้าง
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบตกคนละ
ใช่แล้ว
ตกกี่บาท
ก็ตกคนละหกสิบห้าบาทเอง เพราะว่านี่พักแรมหนึ่งคืน
อ๋อ
ตอนนี้ค่าเข้าสามสิบบาท
โชว์หน่อยดิ โชว์กล้องหน่อย ได้อะไรบ้าง
อันนี้ค่าสำหรับยานพาหนะสามสิบบาทเขาดูรถ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ของเราเนี่ยคนละยี่สิบบาท แล้วก็ค่าพักแรมหกสิบบาท
อ๋อ โอเค
ค่าเข้าก็จริงแต่ว่าถ้าเรานอนอ่ะ
อือฮึ
ต้องเสียค่าพักแรมหกสิบบาทเองงั้นนอนในรถ
เดี๋ยวแล้ว แล้วยังไงต่อไป
เข้าไปสิ
พอเดินทางมาถึงครับ ก็จ่ายเงินให้เรียบร้อย แล้วก็หามุมสวยๆส่วนตัวได้เลยครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครั้งนี้ต้อนรับด้วยแสงแดดเต็มๆเลย ก็ต้องหาที่หลบแดดกันก่อน ตอนนี้ได้แค่หามุมถ่ายรูปสวยๆ นั่งเอาเท้าแช่น้ำ รอเวลาชิวๆกันไปเรื่อยๆครับ และสิ่งสำคัญณเวลานี้ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือน้ำแข็งครับ ขอบคุณคุณพี่ที่อุทยานที่รับฝากไปซื้อให้มากๆเลยครับ และในขณะเดียวกันเพื่อนข้างบ้านก็เริ่มทยอยกางเต็นท์กันแล้ว งั้นเราก็ไปทำรถนอนของเรา พื้นที่ทำอาหารกันเถอะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา
ทำไมอะทำผิดแล้วอะ อุ๊ยได้อะ ทำผิดตั้งแต่แรก เล็กๆนี่อยู่ได้หลายมื้อเหมือนกันนะ
สิบแปดนาฬิกาห้านาที
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับก็เวลาหกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงนะครับ ซึ่งอากาศตอนนี้ครับทุกคนก็ ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับผมอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ แปด สิบเก้า ประมาณนี้นะครับผมถ้าเทียบกับ อี พี หนึ่ง ทริปก่อนเนี่ยก็จะหนาวกว่านี้นะครับเพราะเพราะที่นั่นจะสูงกว่า นะครับผมตอนนี้ ก็ผมจะมาพูดถึงที่พักที่นี่ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปเก็บบรรยากาศที่นี่
ก็อย่างที่รู้กันครับผมชื่อว่าอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับผมอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองมากเท่าไหร่ แล้วก็ที่นี่ครับเป็นอีกที่หนึ่งที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผมปลอดภัยมากๆนะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ดูแลทำความสะอาดดูแลความปลอดภัยตลอดเลยนะครับแล้วก็ที่กางเต็นท์หรือว่าที่พักในรถนะครับผมก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำที่อยู่ข้างหลังของผมก็จะมีห้องน้ำนะครับแยกชายหญิงสองฝั่งเลยโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปถ่ายรูปบรรยากาศโดยรวมนะครับตอนนี้เป็นช่วงเช้าที่อากาศดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับฝั่งนี้จะเป็นสะพานนะครับทุกคนแล้วก็ขวามือของเราเนี่ยจะเป็นถนนใหญ่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราข้ามสะพานมานะครับผมก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีบ้านพักนักท่องเที่ยวด้วยนะครับผมอะไรเนี่ยตัวเล็ก หนาวไหมหนาวไหมเนี่ย ครับอันนี้เป็นบรรยากาศของตอนที่ขึ้นมาบนสะพานนะครับ แล้วก็แม่น้ำนี้นะครับทุกคนชื่อแม่น้ำกวงนะครับแม่น้ำกวงที่ผมนอนเมื่อคืนอยู่ตรงโน้นนะครับจะเป็นรถสีขาวๆเนาะแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำตรงนั้นได้นะครับลงถ่ายรูป ลงทำกิจกรรมหรือว่าจะมีเด็กๆอะครับผมลงไปเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมสองฝั่งสะพานและรวมไปถึงฝั่งนี้ด้วยอ่าฝั่งนี้ก็จะมีที่กางเต็นท์ที่แบบสูงจากระดับแม่น้ำขึ้นไปอีกนะครับก็จะมีเป็นขั้นๆขึ้นไปนะครับผมแล้วช่วงเช้าๆก็จะมีเสียงนักปั่นนะครับเขาก็มาปั่นถ่ายวิวบรรยากาศกันมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปทำอาหารกันดีกว่านะฮะไปไปทำอาหารกันครับจริงๆเขาก็มีร้านค้าเหมือนกันนะครับแต่เมื่อวานผมมาก็ไม่เห็นเขาเปิดนะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดช่วงไหนนะฮะแต่มันก็จะมีที่นั่งนะครับริมน้ำแบบนี้แต่เขาไม่เปิดไงเมื่อวานไม่เห็นเขาเปิดนะครับตรงนี้น่าจะเป็นร้านนะครับผมไปทำอาหารกินดีกว่าครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าผู้ช่วยผมยังไม่ตื่น แต่ผมก็ทำเองได้ นั่งทำไปชิวๆ ฟังเสียงสายน้ำ เสียงนก เสียงกาไปเรื่อยๆ นั่งจิบกาแฟร้อนๆ ก็เพลินดีไปอีกแบบนะครับ
ดูคนตื่นสาย เจ ชี่ ตื่นได้แล้ว <laughs> ก็เป็นสามีที่ดีนะครับ ทำกับข้าวไว้รอแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ขึ้น น่าจะฝั่งนี้นะครับ มันขึ้นมาก็คงจะ ร้อนแล้วครับ ก็ต้องกินข้าวอะไรก็เก็บแล้วก็ ย้ายกันนะครับผม
สำหรับการนอนในรถครั้งนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ กับทริค เที่ยว เDiewMaDern คาร์แคมป์